เมืองทองรู้ว่าเสี่ยงแต่ขอลองเซ็นธนวัฒน์ที่เจ็บร่วมก๊วนเพราะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจะย้ายมาเป็นสมาชิกคนใหม่ของเมืองทองยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนแม้จะยังคงมีอาการบาดเจ็บติดตัวมาอยู่ก็ตามซึ่งปัญหาตรงนี้มองผิวเผินอาจเป็นความเสี่ยงที่ทัพกิเลนผยองต้องพบเจอทว่าในอีกมุมนี่คือจิ๊กซอว์สำคัญในการยกระดับทีมไปอีกขั้นและฝากความหวังในระยะยาวว่าแล้ววันนี้เราลองไปส่องข้อดีที่เมืองทองจะได้จากเจ้ากันว่ามีอะไรบ้างและจะเป็นดีลที่คุ้มค่าของทีมมากขนาดไหนไปติดตามกันได้เลยคาร์ดบอลยุโรปประเด็นแรกที่ต้องหยิบยกมาพูดถึงกันก่อนคือเรื่องของระดับฝีเท้าและประสบการณ์ที่ธนวัฒน์ผ่านมาตลอดในเส้นทางสายฟุตบอลอาชีพเพราะนี่คือเด็กไทยแท้จะย้ายออกไปเติบโตและบ่มเพาะจากฟุตบอลยุโรปแบบแท้ๆไล่เรียงไทม์ไลน์ตั้งแต่ย้ายไปอาศัยอยู่ที่ฝรั่งเศสตั้งแต่อายุหกขวบได้ฝึกซ้อมกับทีมในแดนน้ำหอมกับอะคาเดมี่ที่มีชื่อว่านอยเคิร์สซึ่งเจ้าตัวใช้เวลาอยู่นานถึงเจ็ดปีจนกระทั่งอายุสิบสามปีด้วยฝีเท้าที่ค่อนข้างโดดเด่นทำให้ไปเตะตาแมวมองของสโมสรใหญ่ในฝรั่งเศสอย่างน้องซี่ซึ่งกับสโมสรแห่งนี้เจ้าการถูกดันขึ้นไปเล่นกับทีมชุด บี พร้อมถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู สิบหก กับ ยู สิบเจ็ด พ่วงด้วยได้รับโอกาสสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมอีกด้วยส่วนสาเหตุที่ลงเล่นทัพตาไก่ชุดเล็กก็มาได้ที่เจ้าตัวได้สิทธิ์เป็นพลเมืองฝรั่งเศสพร้อมใบอนุญาตทำงานหลังจากนั้นเจ้าตัวก็หมดสัญญากับนองซี่ก่อนกลายเป็นฟรีเอเจนต์และเป็นเลสเตอร์ที่ดึงตัวมาร่วมทีมโดยเขาได้รับโอกาสลงสนามในลีกสำรองของพรีเมียร์ลีกอย่างต่อเนื่องและนั่นเปรียบเสมือนเวทีที่ทำให้เจ้าตัวได้ปล่อยของที่มีอยู่ในตัวออกมาเกมสำคัญที่ทำให้หลายคนหันมาจับจ้องฝีเท้าของเขามากยิ่งขึ้นคือการกระหน่ำสองประตูใส่แมนยูไนเต็ดชุด ยู ยี่สิบสาม จากนั้นฝีเท้าของเขาก็เริ่มไปเข้าตาเหล่าสตาฟทีมชุดใหญ่จนถูกเรียกไปฝึกซ้อมกับเหล่าแข้งซีเนียร์ แม้จะไม่เคยลงสนามกับทีมชุดใหญ่ในเกมอย่างเป็นทางการแต่ด้วยประสบการณ์ตรงนี้ถือว่าถูกปลูกฝังระบบระเบียบจากยุโรปมาแบบเต็มขั้นพัฒนาฝีเท้ามาท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่แตกต่างออกไปฉะนั้นไม่แปลกถ้าจะบอกว่าเมืองทองยูไนเต็ดจะได้แข้งวัฒนธรรมต่างชาติในคราบนักเตะไทยมาร่วมทีม ช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างที่กล่าวไปช่วงต้นว่าธนวัฒน์เป็นหนึ่งในลิสต์รายชื่อนักเตะของเลสเตอร์ที่หมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่ทีมไม่ได้ขยายสัญญาออกไปทำให้เจ้าตัวกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์และสามารถย้ายทีมแบบฟรีๆได้ทันทีจากข่าวที่ผ่านมามีทีมในอังกฤษอยากได้ตัวไปร่วมทีมเช่นกันอย่างเช่นโคเวนทรีทว่าด้วยเงื่อนไขเรื่องของอาการบาดเจ็บทำให้โอกาสจะเกิดขึ้นค่อนข้างยากเพราะเซ็นสัญญาไปก็ไม่อาจใช้งานได้เลยอาจต้องรออีกอย่างน้อยๆก็สามเดือนเป็นขั้นต่ำฉะนั้นในเมื่อนักเตะยังไม่มีสังกัดและยังคงอยู่ในกระบวนการรักษาเมืองทองจึงติดต่อไปหาเพื่อหวังคว้าตัวมาร่วมทีมเพราะนี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมทั้งกับตัวสโมสรและนักเตะเอง ทีมได้นักเตะที่มีคุณภาพเข้ามาสู่ทีม ส่วนนักเตะความต้องการก็อยากกลับมาเล่นในไทย เพื่อโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอ และเรียกความมั่นใจต่างๆ เพราะที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่พื้นที่ของเขาคือทีมสำรองเพียงเท่านั้น ในเมื่อทุกอย่างมันเหมาะเจาะกันพอดี ดีลนี้จึงเกิดขึ้น และเป็นการวินวินกันทุกฝ่าย เพียงแต่ต้องรอเวลาเท่านั้นบาดเจ็บแต่เชื่อว่ากลับมาได้ แน่นอนว่าอาการบาดเจ็บย่อมเป็นสิ่งที่คู่กับนักฟุตบอลมาตลอด บางรายก็ไม่หนัก บางรายหนักถึงขั้นผ่าตัดก็หายไปนานร่วมปี ส่วนในเคสของเจ้ากันต้องบอกว่าหนักหน่วงเอาเรื่องพอสมควร อาการเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกหรือ เอ ซี แอล ส่งผลให้เขาพลาดการลงสนามมากตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และตอนนี้ต้องกลับมาฟื้นฟูร่างกาย เรียกความฟิตต่างๆ อย่างน้อยคือ สาม เดือนด้วยกัน ซึ่งการเซ็นสัญญากับเมืองทองอย่างที่กล่าวไป คือมีความเสี่ยงสูง อาจคล้ายเคสของซูมาโฮโลยายา ที่เคยหวนกลับมาเซ็นสัญญาด้วยกัน แต่สุดท้ายก็แยกทางเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บ ทว่ากับสถานการณ์ครั้งนี้เมืองทองเลือกที่จะเซ็นสัญญาและรอการกลับมาของธนวัฒน์แม้จะหมดสิทธิ์ใช้งานในช่วงเล็กแรกไปแบบเต็มๆก็ตาม แน่นอนว่าเจ้าตัวกลับมาได้แน่ ซึ่งสโมสรให้ความมั่นใจในจุดนี้ และให้ความเชื่อใจนักเตะว่าอยากได้ตัวมาเสริมทัพจริง แม้จะไม่มีส่วนร่วมกับทีมเลยในช่วงแรก ยกระดับเกมแดนกลาง โดยปัญหาอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้น เราไม่อาจรู้ได้เลยว่าหลังการกลับมาผลงานของธนวัฒน์จะเป็นอย่างไร เพราะที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเมื่อนักเตะบาดเจ็บหนักกลับมาแล้วไม่ค่อยเหมือนเดิม แน่นอนว่าโดยฝีเท้าของเจ้าการเรารู้อยู่แล้วว่ามาตรฐานสูงขนาดไหน และถ้าสามารถกลับมาอยู่ในระดับเดิมได้ จะถือว่าเป็นการยกระดับทีมไปได้ด้วยในทัพกิเลนผยองตอนนี้ แดนกลางที่มีอัตราการจ่ายบอลได้อย่างยอดเยี่ยม คือวีระเทพป้อมพันธ์ที่ได้ทั้งบอลสั้นและบอลยาว ซึ่งสไตล์นี้ธนวัฒน์ก็คล้ายกันในการสร้างสรรค์เกมรุก แต่แตกต่างคือดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปี คือจำพวกเกมรุกตามแบบฉบับ อีกทั้งจะสามารถเติมขึ้นไปทำประตูได้อีกด้วย ฉะนั้นแล้วดีลสำหรับธนวัฒน์ในการย้ายมาเมืองทองยูไนเต็ดย่อมทวีคูณความน่าสนใจเพิ่มขึ้น ว่าเมื่อกลับมาแล้วผลงานจะปังมากขนาดไหน จากนี้รอเพียงเวลาการคืนสนามของเจ้าตัวเพียงเท่านั้น